ที่จังหวัดตรังตำรวจไปรวบตัวหัวขโมยครับหัวขโมยรายนี้ไปขโมยของตามตลาด ปรากฏว่าสิ่งที่เขาขโมยครับ ขโมยได้เงินมา39 บาท
อืม
พอตำรวจติดตามไปจับกุมตัวได้บอกว่าเงินที่ขโมยมาได้ จะเอาไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อประทังชีวิต
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าตกงาน นี่ฮะคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆในยุคนี้สมัยนี้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายนะครับไปลักทรัพย์ในตลาดนัดควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังช่วงหัวค่ำนะครับวันที่3มิถุนายนครับ คนร้ายคนเดียวกันนี้เองครับยังมาก่อเหตุลักทรัพย์ที่ตลาดนัดบ้านโพอีกแห่งหนึ่งมีผู้เสียหายรวมๆกันแล้วเนี่ยหลายคนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอไปก่อเหตุหลายที่แบบนี้มีการแจ้งความเอาไว้ตำรวจก็ไปติดตาม ไปได้เบาะแสจากตั๋วจำนำที่คนร้ายนำทรัพย์สินไปจำนำเอาไว้ครับทราบชื่อคือนายดนัยเดชอายุ 21 ปีเท่านั้นนะครับ เขาก็ออกหมายจับแล้วก็ตามจับกุมตัวได้ที่อำเภอกันตังพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน คือการก่อเหตุลักทรัพย์ชัดเจนว่าก่อเหตุจริงๆก็ทำผิดจริงๆก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายทีนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนครับไปชี้จุดลงมือก่อเหตุจุดแรกตลาดนัดบ้านโพไปขโมยเอาเครื่องชั่งดิจิทัลของแม่ค้านะครับแล้วก็มีถาดสแตนเลสครับ
อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งจุดที่2ครับตลาดนัดห้องเย็นครับ ที่ตลาดนัดห้องเย็นเนี่ยเอาเงินไป39 บาทครับ โดยเจ้าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนายดนัยเดชคนนี้บอกว่าเงินที่ขโมยมาได้เนี่ยนำไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อประทังชีวิต เพราะเขาบอกว่าเขาตกงานครับ ตกงานไม่มีงานทำ พอได้ยินกันแบบนี้คุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะเป็นเจ้าทุกข์แต่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบอกอดสงสารไม่ได้ เอาน้ำมาให้เอาข้าวเอาอาหารมาให้ผู้ต้องหา พร้อมกันนี้ก็ยังกำชับบอกกับ นายดนัยเดชคนนี้ที่ก่อเหตุบอ
ค่ะ
ครับ
กว่าเนี่ยติดคุกไปแล้วพ้นโทษออกมาเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกนะ
อืม
รู้มัน คุณโรก็ไปนะ
อืมแต่เดี๋ยวเจอได้ง่ายครับ
เจอก้าวไว้
อืม
ก้าวนำ นี่หนูมันเหลาเลย
ทีนี้แม่ค้าในตลาดสดควนปริงเนี่ยนะครับก็ทราบว่ามีผู้เสียหายอยู่ประมาณสัก15 รายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแม่ค้าบอกว่าของที่หายเนี่ยมันก็ของเล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรแต่เมื่อทราบว่าตำรวจจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วเนี่ยก็โล่งใจแหละนะฮะคือไปก่อเหตุขโมยเขามันไม่ถูกต้องอย่างที่บอก ชาวบ้านก็โล่งใจแม่ค้าก็โล่งใจพร้อมกันนี้ก็เห็นใจด้วยเหมือนกันเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ตกงานไม่มีงานทำไม่มีเงินแล้วที่สำคัญอายุก็ยังน้อยอยู่ด้วยแ
อืม อื ม
โอ้
อืม
ต่
21เองเนาะ
ต้องทำแบบนี้
ค่ะ
เออจริงๆมาช่วยขนของในตลาดเนี่ยได้เงินได้ทองวันหนึ่งก็น่าจะมากกว่านี้เนาะ
อืม
อืม